ดีมันใจ
เออ มันขาดลองดูดิมี
สวัสดีครับ เอาแมปวีนี่แหละ
ไม่เป็นอะไร
แมปวีแมปวี
ไม่เป็น
เอาชีวิตรอดไหม
โทรศัพท์วิจับไปเนี่ย
ชีวิตรอดนะ
บินก็ใช้โทรศัพท์วิจับไปเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาแล้วมาแล้ว เข้ามาเร็วๆคนเดียว
เอาไปก่อน
ในอินเทอร์เน็ตเป็นไหม
ปึ้ง
จะไม่แสดงตัว
สวัสดีครับสวัสดีครับ วิตั้งชื่อคลิปเป็นปะ
ไม่เป็น
วินตั้งเป็นละ ตั้งช่องวินนะรูปเกโกกะ
รูปวิรูปวิทาวิทายใช่ปะแต่หารูปนั้นไม่เจอเลย
เดี๋ยววิมาถ่ายรูปด้วย ขอตัดคลิปก่อนนะครับผม
อ่า
มาได้แล้วนะครับผม
ทำไมไม่ตัดอ่ะ
ขี้เกียจตัด มีผู้ติดตามมิ้นกี่คนละ สี่คน
พี่ยังไม่ดูเลย
สี่คน มีคนคอมเมนต์ด้วย
บิน ฉันเป็นใคร
ดิ
อะไรฉัน
ก็ยัง
แรก
ก็มาแล้วนะครับผม เพื่อนผมกำลังเข้ามา
แรก
เข้าไปดี ศูนย์เก้ากำลัง
อ่า เข้าแบบอื่น
เราตัดคลิปไปก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเสียงนกนะไม่ต้องตกใจนะ
มึงไม่บอกชื่อ
เสียงนกนะไม่ต้องตกใจนะผมอยู่หน้าบ้านนะ
เฮ้ย
ไม่ต้องตกใจอ้าว ไปเร็วดีวีดูเลย นั่นผมเข้ายังมาไม่ได้นะเพราะ แมปเยอะเกินนะมันแหลกเกินนะฮะฮะ
สี่ร้อยกว่าแมป
ต่อไปนะอาจจะคำหยาบนะคลิปนี้
นี่นี่นี่ให้ดูเลยนี่นี่
อะไรวี มันตรงหน้าจออย่างเดียว มันจะไม่เห็นนิ้วบินนะเว้ย จะกดอย่างนี้ จะมืดแล้วนะครับขอตัดคลิปนะตอนเช้าเลยนะ ผมลืมไปนะว่าไอ้นี่ ว่ามอเตอร์ไม่เกิดนะครับผม ย้ายทำป่ะเว้ย ฮึต่อ งู
ว่ามันขามันเหนื่อยไหม
มืดแล้วนะผม
มันยังไม่เข้าเลยดูไม่กดทานอ่ะ
ยังไม่ขุด ขี้เกียจ
มันเป็นอย่างเงี้ยทุกครั้ง ไว้เล่นศูนย์จุดสิบห้าจุดเก้าอย่างเดียว พอพอพอ จากวันจะไปกดอันนี้
สวัสดีครับสวัสดี ผมชื่อยาบินับลงบอกชื่อไป
เออ
อืมวีแม่งไม่มี สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับไม่ได้ถ่ายทอดสดนะผมสวัสดีเล่นๆ <laughs> สามนาทีแล้วนะสามนาทีแล้ว
ทำได้แล้ว
รอครับรอ รอยังครับ เห็นภูเขาไหมครับ เห็นภูเขาไหมพี่ เห็นภูเขาไหม เห็นชื่อไหม
ไม่เห็น
วันนี้ผมมาเล่นกับวีนะชื่อวีนะทักทายหน่อย ทักทายหน่อยดิ ทักหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอถ่ายรูปก่อน
สวัสดีครับผมชื่ออลิเวียนะครับสวัสดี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 
อืมไปไป ไปเอาของไปเตรียมของเตรียมของ
ครับ
จ่ายวี ควาย อันมีคำหยาบนะผม คำเตือนคลิปนี้อาจมีคำหยาบต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับผม อุ้ย ตีไม้
ชีดได้
ไปไหนเนี่ย ถ่ายคลิปอยู่
อืม พาไปขุดไม้ก่อน
ไม่คิดว่ายูทูบอะไร
อืม เห็นว่าคนชอบเล่นเกมเขียนเรียน
น้องเตาอย่าใส่คลิปน้องเตาเขียนว่า เอ็ม โอ
น้องตอนได้ถ่ายลง ยูทูบ อยู่เหรอ
อืมเนี่ย
ไม่
ห้านาทีแล้ว
ปินไม่พูดมาก
พูดอยู่พูดอยู่
ตอนนี้เราต้องไปตัดไม้อะไรเอออะไรเงี้ย
ขี้เกียจพูดนะเออ
ไอ้วินยาดิ
ไม่
ไม่มีไม้ใช้
เดี๋ยวเดี๋ยวสร้างบ้านเสร็จนะนี่ part แรกนะ part แรก ผมมาเล่นนะผม
ขุดไม้ยังไม่สร้างบ้านเลย
ผมลืมถ่ายคลิปนะฮะผม
ไอ้บินไม่เปิดอ่ะ
ถ่ายอยู่นะ ตอนตอนที่ผมชีวิตรอดผมลืมถ่ายคลิปนะ ผมก็เลยต้องมาเล่นอันนี้นะครับผม ขอไปท่านผู้ชมนะฮะ <coughs>
ตอนนี้แบตผมก็จะหมดแล้ว
มันจะหมดแล้วเหรอ
เล่นได้อีกประมาณชั่วโมงเฮ้ยครึ่งชั่วโมง วินรีบเบาๆหน่อยดิ
สร้างบ้านเสร็จผมจะไป part สองนะครับผม
เล่นบีบีเดบิน เล่นบีบี
อะไร
ในเนี่ย
ถ่ายคลิปอยู่
โน้ตบุ๊กอะถ่ายคลิปอยู่ไง เราถ่ายคลิปไว้ก่อนเลย
หกนาที
ไอ้กอนไอ้กอนมันติดรูปได้ไงวะยังติดไม่เป็นเลย
บินติดเป็นแล้ว แต่บินจำไม่ได้
เออไหน บินลองไปดูคลิปไอ้ก่อนดิ เดี๋ยวว่ะ
ไอ้กอนเล่นเก่งเอาไว้โรบอ
เออลองดูดิ
อูวีบินเล่นเก่งกว่าอีกตายทุกรอบไม่มีหยุด
เออบินลองไปดูมันอัดคลิปดิ ไม่เห็นเลย
มึงเข้าไปใน YouTube เขียนว่าคนชอบเล่นเกมคนเกลียดเรียนเออมันจะมีเกมหนอนมัน จะเขียนว่าเกมเกมหนอนหนึ่งนั่นแหละกดเข้าไปนั่นแหละกูกูพูดอยู่
ตัวใหญ่อะที่บินอัดอยู่ตอนนี้
ใหญ่เลย แรกๆ
เราเราบินถ่ายคลิปอยู่บินไม่พูดไง
ถ่ายคลิปอยู่ครับ
ก็มึงมาพูด
หนึ่งนับ
พูดเลยพูดเลย
ก็แนะนำนะครับ อาจจะนานอยู่หน่อยนะครับ
ไอ้บินก็แต่งนั่นเลย
มันพูดไม่ได้
เสียงจะเบา แกตะโกนเสียงก็เบาแต่ควาย วีลง YouTube ไม่ได้นะ
ก็วิ่งอยู่กับบินเลย
โยน
ฆ่าแกะ
ไม่ต้องใช้ไมค์ก็ได้นะวี เราไม่ใช่คอมนี่
อืมครับ
ว้าบินฆ่าแกะ
ใหญ่
บิน
อีไตโยอีไตโย
บินได้คนแกะกี่อันแล้ว
ตาย
สามอันครับ
บินได้สองอันครับ อีกอันหนึ่ง
เจ้าทำอะไรกัน
ไปนอนดิจะอะไรล่ะ
ขนแกะสีดำอ่ะ
ไอ้บินมีเหลืออันหนึ่งอ่ะแกะก่อน
ปึ๊บปึ๊บ
แกะตัวเดียวก็ลำบาก
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
นั่นไงแกะ
เห็นแล้วตาคนดีอะกูเห็นแล้ว
โอ้นี่บินตาดีกว่าอีกนี่ตาดีกว่าอีกแม่งไป
บอกเลยว่า
นอนนอนนอน
นอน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 
ครับพิงเคเบิลอยู่นู่น ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
นี่
เดี๋ยวจะจะจะ อ้าวลืมว่าอัดคลิปอยู่ ที่ไหนวะ วีอยู่ไหนอะ
หลังไปอยู่เลย
ตะวันส่องแสง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
อืมตะวันส่องแสง
ครับใหม่ดีกว่าบิงครับพิงเคเบิล
พระอาทิตย์ขึ้น
ไหน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ครับพิงเคเบิลอยู่นี่ ปึ๊บ
ครับนอนก่อน
มินได้กดนอนเลย
เดี๋ยวมาไม้บินก่อนดิ ไม้ไม้บินก่อน เอาไม้ไม้บิน
ฮะ
ไม้ไม้บิน
น้อย
มึงจะเอาไปให้ใคร
พี่ไม่เอาดาบตีเลย
ฮะ
เป็นมามาแล้ว
บอกพ่องอหอม
มันจะมาเกิดตรงเนี้ยเป็น ตัดไม้ก่อน
บินบินถาม ตอนเมื่อวานนั้นน่ะเฮ้ยเนอะโคตรมันเนี่ยเนอะน้ำพัดกางเกงหนูหลุดตูดเลยนะ หนูไปได้ไงไป
ไปใคร
ไปกับเตมัด
นี่มึงได้ไป
ไม่รู้หรอกไปไหนเนอะ
รู้
อ่ะ
เล่นน้ำน้ำตก
ไปน้ำตก
วังตะไคร้ ใช่ป่าวะ ใช่ป่ะบินวังตะไคร้ป่ะ ว่านั่น
มึงบินสร้างบ้าน
เออ
บินจะดันเทียนเลย
ถ้าไอ้บินไม่ได้สร้างบ้านแล้วมันจะทำอะไรมันก่ออิฐแบบนี้ก่อไม้แบบนี้
เออ
พี่มาช่วยสร้างบ้านหน่อย
อยู่ใต้ดินเนี่ย
อะไรพอ วัดสี่อัน เหมือนเป็ดอัน
บินอย่างนั้นเวิร์กทุบออกก่อน บิน
อะไร บุหรี่อะไร อันแดง ยี่สิบ เอาวันแดงเนี่ย
อืม
มาแล้วมาแล้วไม่ต้องตกใจนะไม่ต้องตกใจ ย้อนหน้า ครับผม อะไรเนี่ย เดี๋ยวจะคลิปผมจะเปิดบ้านผมให้ดูนะ วีเอากระจกกี่ชั้นดิ
หนึ่ง
สองเดี๋ยว
ไม้มีหมดเลย
เอาไม้เป็น
แล้วก็ต้องหมดตรงนี้ โอ้ย ฉันขาประตูดิ
อ่ะ
ขาประตูดิ เวิร์กป่ะเว้ย พี่ไปสร้างอะไรที่เหยียบปิดขาประตู นี่มันเคลียร์ของดิ
น่าจะอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบปี เสียชีวิตก่อนจะถูก
เนี่ยวางก่อนแถบมาเนี่ย
อาจจะเป็นหนึ่งในขบวนการปลอมหนังสือเดินทางร่วมกับผู้ต้องหาทั้งสามคนที่ถูกจับกุมตัวไป
อะไรอ่ะ
เปิดมีอะไรมั่ง
ก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ อันนี้เป็นข้อมูลที่เปิดเผยได้
มีโดโด้
เดี๋ยวฟังเสียงของท่านสานิตกันค่ะ
มีเรื่องไปเติมเลย
เดี๋ยว
เราช่วยหนูเลี้ยงก่อน
ถ้าคิดแบบ
เก้าโมง
พวกเราคิด
สิบโมงขึ้นเพจ
ก็คงจะน่าจะอยู่
ขึ้นทำไมอ่ะ
แถวๆเนี้ยนะ
รับภาษี
กลุ่มเนี้ย เพราะว่ามันมีความเชื่อมโยงบางจุดแต่เราต้องหาจุดเชื่อมโยงให้แน่น
จบคลิปในเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ